ตอนนี้ถึงแล้วค่ะกำลังเดินเข้าไปด้านในป่านะคะ แล้วก็เราจะให้ดูว่าเราเจออะไร ราสเบอร์รี่ นี่ค่ะ อืม It's not here. นี่ค่ะ อืม เรากำลังเดินเข้าไปด้านในค่ะ สตรอเบอรี่ด้วย แต่มันเป็นแบบลูกเล็ก เล็กแบบนี้จิ๋วๆ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่จิ๋ว เดี๋ยวจะชิม อื้อหือ อร่อยมาก อร่อยมาก That is so good. อ๋ออร่อยมากค่ะ อืมอืม หอมด้วย